แต่บรรยากาศ
อาบท่าน้ำมึงสิแหละสมัยตะกี้ ดีครับว่า
เย็นนี่ดีเลย
มันเย็นแล้วเนาะ
เอาเบียร์มาเสียไปนี่คือเกี่ยวอ่ะ
เย็นครับ
หนาวโหมาเราดังไฟไป
ดังแล้วต้มกับน้ำกาแฟร้อนเลยตัวนี้
ต้องบุกแฟ มีทุกอย่างเลย มีผักหวาน
แห้งแน่บ่แห้งแน่ปลูกรถครับพี่น้องมันเกิดอยู่แล้วล่ะบักทั่วภูมิ บอกแล้ว มาเบิ่งดูปื๊ดนี่นะ นอดินเอาไปแกงนะครับ มันอ่อนดีคุณ สำหรับวันนี้ก็พาพี่น้องเก็บหน่อไม้นะพี่น้องเนาะที่นี่ก็จะไปแปรรูปนะครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆพี่น้องวันนี้ก็ อากาศก็ยังคงหนาวคือเก่านะพี่น้อง หมอกก็หลายนะครับพี่น้องนะครับตะเวนกำลังสิขึ้นนะครับ วันนี้ก็ สิพามา ครับย่างเบิ่งต้นไม้ต้นไหลนะครับอยู่สวนเกษตรนะครับ อากาศมันดีนะครับพี่น้อง แล้วก็หนาวพร้อมนะครับหนาวอีหลีนะครับ เป็นพวกนี้ครับ คือผักต่างๆนะพี่น้อง ถือหมอกถืออากาศหนาวนะครับ พืชผักต่างๆนะครับที่เขาปลูกทิ้งไว้นะครับ ก็เริ่มงามนะครับ อากาศหนาวนะครับปีนี้พี่น้องเมื่อวาน ก็เอาฝุ่นมาใส่นะครับ ทิ้งไว้ เขือบางอย่าง หลายอย่างนะครับ อากาศดีแห้งนะครับ ผักแพรวนะครับ ผักแพรวพวกนะครับ ไอ้เขียวเลื่อยนะครับ เขาฝุ่นเมื่อวานแล้วเขาก็เดี๋ยวรดน้ำนะครับ เมื่อวานนี่ก็ ปลูกพริกปลูกนั่นปลูกนี่นะครับ ได้พาไปเบิ่งนะครับ นี่ก็ได้สายยางมาใหม่นะครับนี่เอาสายยางมาไว้แต่หดผักหดมีนค่อยซุ่มนะครับใส่เอาไว้หดหอมนะครับ หดบักพริกนะครับ นี่ก็ เอาขี้งัวมาหว่านเล่นๆ เป็นดงใบกะเพรานะครับเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพวกมัน นี่ก็ได้สายยางนะครับมาลด เพราะว่าช่วงนี้มันก็เริ่มสิแล้งแล้วนะครับพี่น้องสายยางประมาณ40กว่าเมตรนะครับเอามาไว้ตลด ผักนะครับตามจุดต่างๆในสวนเขานะเพราะว่าสายน้ำหยด ก็มีอยู่นะครับสายPEก็มีแต่ว่าเสริมโดยสายยางนะครับสายยางรดให้มันชุ่มชื้นครับเมื่อวานผมรดเปียก เปียกเบิดนะครับโดยใส่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับรด ช่วงประมาณ4 โมงถึง5 โมงแลงน้ำก็ยังไหลแห้งนะครับท่อ สายยาง1 นิ้วนะครับเอามาลดนะครับนี่คือซุ่มไปเบิดนะครับ คือมันแรงแล้วนะครับมันฝนทิ้งช่วงโดนเติบนะครับเราต้องเตรียมการไว้นะครับคือเตรียมสายยางนะครับ คือสายยางรุ่นนี้ก็ อายุการใช้งานก็หลายปีนะครับนี่ แล้วเวลาหดมันบ่พับ แบบ ให้น้ำบ่ไหลนะครับมันคือโค้งนะครับของเขามันสิโค้งนะครับนี่สายยางมื้อนี้ผมแนะนำให้ใส่นะครับถ้าผู้ใดสิปลูกหอมนะครับ หอมผักชีนี่สายยางพวกมื้อนี้นะครับ อากาศดีครับพี่น้องเป็นปลูก หอมผักชีดีอยู่นะครับ นี่ เมื่อวานผมก็หดจนซุ่มนะครับนี่พอต้องหดซุ่มเนาะเขามีเบี้ยอย่างเขาก็มาเหน็บติ่งๆไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็มาหดเบะเหน็บติ่งๆไว้ นะครับ นี่ก็หอมเริ่มงามนะครับ นี่หอม ปลูกติ่งๆไว้นะครับนี่มันยังงามนะครับนี่ เหน็บเล่นๆซื่อๆนะครับ ดินเหนียวนะครับอากาศมันใดมันก็ยังสีนะครับ ฝุ่นมันโรยนะครับสายยางอันนี้ก็ ฝุ่นแล้วครับตลอดฝุ่นละ อันนี้ประมาณ40 เมตรนะครับยาวปนี้ ก็คือตลอดเลยนะครับใส่สายยางเอานะครับสายยางมันนี่บ่พับนะครับดีนะครับมันนี่ เป็น1 นิ้วนะครับผมก็จะมีวาล์วนะครับ เสียบทั้งสี่นะครับ นี่ท่อ1 นิ้วนะครับ นิ้วครึ่งลด1 นิ้วนะครับแล้วก็มีวาล์วนะครับนี่เฮ็ดทั้งสี่ ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนะครับนี่ สามารถถอดได้นะครับนี่ถอดได้ ตัวนี้ เขาก็ ถ้าเขาบ่เปิดจุดนี้เขาก็ปิดไว้นะครับ อยู่จุดนี้รู้สึกว่าจะมี2 ถึง 3 อันนะครับเฮ็ด ตลอด หลายหม่องครับที่ผมเฮ็ดแบบนี้ไว้นะครับเพื่อเขาได้ใช้ประโยชน์นะครับท่อพวกนี้นะครับ เปิดปุ๊บนะครับนี่เปิดทิ้งไว้อย่างที่ปุ๊บเขาก็หดนะครับใส่โซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ของผมใส่บาดาลเลยนะครับ แต่ว่าก็สิเฮ็ดระบบสำรองไว้คือเป็นระบบ ใส่น้ำ ใส่หอยโข่งใส่รถไถนาปั่นอยู่นะครับช่วง แดดบ่มีนะครับเขาจะได้รดน้ำได้นะครับเอาเป็นระบบสำรองคือระบบ รถไถนานะครับใส่ท่อเดียวกันคือเก่าแหละครับแต่ว่าเป็นรถไถนาปั่น นี่ก็จะเป็นปลูกหอมนะครับเตรียมไว้ ปลูกแล้วนะครับนี่หอมพ่อจับพี่น้องเขาจะมาเบิ่งนะครับ นี่ผมก็ปลูกไว้ นี่ครับห้อยผมเอาสายยางหดแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับ รดน้ำแป๊บเดียวนะครับ พริกนะครับพริกก็ปลูกทิ้งๆไว้ นี่อากาศยามเช้านะครับ อากาศเย็น ยามคืนต้องห่มผ้าสองชั้นนะครับ นี่ครับ ฟืนนะครับ ปลูกผสมกันเลยนะครับ ของหมู่บ้าน กับของหมู่ก้อนนะครับมันเหี่ยวมันแห้งผมก็รดน้ำนะครับ สำนี้ก็ปลูกหลายเติมนะครับ พอมันตั้งต้นได้นะพี่น้อง เขาก็เอาฉี่งัวฉี่ควายนั่นแหละมาใส่เลยแล้วก็ หมู่นั่นก็สิปลูกอีกนะครับนี่หมู่ข้างหลังกันไปอีก รู้สึกว่าสิเป็นมือแรงนะครับยามแลงปลูกให้มันตลอดแนวเลย ปลูกเป็นบักพริกนะครับ บักพริกไอ้ อิหยังกับบักพริกที่ว่าเขาเจ้าตำป่นตำแจ่วน้ำครับนี่ ตื่นมากอกมาแกกดีนะครับมื้อแลงก็ต้องมาหดมาอีกเพราะเขาตั้งต้นเขาก็ใส่พวก ไอ้ ขี้งัวขี้ควายนะครับ ทางนั้นก็จะเป็นบัก ไอ้บักหอมหอมนะครับ เบิดนะครับ เป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินคูสะ นี่เป็นดินเหนียวใส่สายยางหดนะครับ ปลูกใส่ นี่ครับมันก็สิงามเป็นหอมหอมหัวแดงนะครับ ตลอดแนวครับเพราะว่าสายยางเขาถึงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รดได้เร็วพร้อม แล้วก็ความชุ่มชื้นดีพร้อมนะครับรดสายยางข้อดีของเขาคือ มันชุ่มดีนะครับ หอมเขาจินี่ งามๆนะครับบ่คือยังหดสปริงเกอร์หรือว่าอหยังนะครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง หนานี่ไม่ต้องห่วงนะครับงามเท่นะครับหอม ลูกแม่นัด เบ้านัด แม่เบ้านัดเรียบร้อยบ่ทันตื่นอยู่ นอนอยู่ในอาสมนะครับ ลูกๆมาเบิ่งอากาศดีๆนะเนี่ย เอ๊ะหอมปกมันเกิดห่างกับตัวนี้
จะนอนวันได้เลย
โอ้ย มาเบิ่งบักพริกปลูกเมื่อวานนะซื้อมากอกมาแกกดีๆ <laughs> มื้อแลงเราสิเอามาปลูกอีกนะครับ
หาคนนั่งโทรศัพท์
<laughs> นี่ครับ ปลูกบ่ได้หน่อยนะครับดูหอมนี่ ปลูก เขาหดน้ำหดน้ำเขาแต่งนะครับ ก็จะผมเบิ่งนะครับความเขียวนะครับ เป็นดินเหนียวครับปลูกยังกับงามดินเหนียวปลูกบักทั่วแห่งคักนะครับนี่ ปลูกบักทั่วนี่โอ้ยพี่น้องเลยคักอีหลี นี่ก็ปลูกไปแล้วประมาณบ่ทันได้ถึงครึ่งนะครับประมาณ ถึง20 เมตรซ้ำบ่ดอก แล้วก็บักพริกก็สิเอามาอีกนะครับ ให้มันตลอดแนวพูนครับมันจะได้เวลานะมันจะได้เก็บแถวเดียวนึงก็คักแล้วนะครับ พวกพริก พยายามหดน้ำให้มัน ตลอดนะครับบักพริก บ่ได้หยังนะครับไถไถไถแล้วก็เน็บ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 เอาเลยนะครับบักพริกบ่ได้เอาขาด บ่ได้เอาขาดแต่งนะครับ เน็บใส่ดินเหนียวเลยนะครับ หอมไหมขึ้นแน่นอนแต่ว่าปลูกข้าวเดียวแม่นะ <laughs> ขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะ เบิ้งนะครับพี่น้อง ปลูกทดสอบเบิ้งนะครับ ตื่นสวยแท้ผู้เบาไหม
โอ้
มันเป็นยังไงก่อน
เมาหนักขึ้น
นั่นแหละนี่กินหลายตัว
ไหวเลยพี่น้องเลย
เจ๊งเลยวะ เข่าก็ได้เกี้ยวล่ะพี่น้อง ใส่หมองแป้งแขวตัว นี่วะ โอ้ย
ที่ส่วน
อาบน้ำบ่
โอ้ยที่ส่วนบุคคลนี่เวลาอาบ
ตีลังกาป่ะนี่
เวลาที่ซักผ้าก็นอนลงไป
โอ้เนี่ยเวลาที่ซักผ้า
เนี่ย
เอาแบบนี้ได้สิ
แบบนี้แช่ไว้นี่แล้ว
นี่แหละคนธรรมดาล่ะคนบ่มีลูกมีเมียพี่น้องมันจังซี่ล่ะ
เฮ็ดแบบชิวๆเลย
อยู่แบบธรรมชาติเนาะเป็นไดอากาศดีบ่ยามเช้านี่
โอ้หนาวครับ
หนาวบ่
หนาว
หนาวอีหลีเด้ห่มผ้าจังซั่น
หาคนมานอนกอดอยู่ดอก
เนาะ
บ่ไหวเป็นลักษณะนี้พี่น้องเอ้ย
แต่ บ่ไหวเด้
ปาดพุ่นน่ะรถเกี่ยวผู้ใด
ใส่อีกละ
พุ่นน่ะ
ว้าย ผู้ใดลูกลำอาณาจักรว่ะ
เอาลักมามื้อคืน
เขาเจ้ามาเกี่ยวเมื่อคืนเนาะโอ้จนตกใจเนาะ เขาเจ้ามาเกี่ยวเขาเนาะ
โอ้ย นี่ไปเล่น
วันตะสงครามมันแถวแถวภาคตะวันออกกลางไหม
ว่าแต่รถเอ้ หันมาเนาะ
เนาะ
บึ้ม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 
บึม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 มายามคืนนะพี่น้อง
คักโพด
นี่ครับเขาก็เกี่ยวนะครับเบิ่งรถเกี่ยวเขากับบ่เบิ่งท่อน้ำผมพี่น้องเบิ่งต้องได้นี่ต้องได้มาต่อนะครับ <laughs> ท่อน้ำผมนะครับมันไปหอดพูนนะครับ ข้างบนกับน้ำเขียบนี่ก็เป็นสาย PE นะครับสาย PE 2 เส้นเลย ผูกหอมแต่ว่าอากาศเนี่ยโอ้ได้ยืนดูนี่ก็ยังหนาวนะครับ บ่ได้เสียกันหนาวนะครับนี่ เขาก็เกี่ยวนะครับบ่ทันได้เบิดเด้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิ ผลบัตรเกี่ยวเดี๋ยวสิไปไอ้อัดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
เอาแล้วเบิ่งซักเสื้อเบิดมีเสื้อใส่เห็นงาน
เอาห้วย ผัดวายอีกละ ครับ
เออน้องเอ้ยใส่ชีวิตแบบบ้านนอกบ้านนาเฮา
บู บ่อาบน้ำให้พี่น้องเขาเบิ่งยามเช้าเนี่ย
มื้อนี้
อากาศหนาวโพด
ก่อนหนาวพอครับ
โอ้บ่อาบน้ำยามเช้าพร้อม
ชิวๆชิวๆมื้อนี้
<laughs> ดีเนาะ มองท่าร่างนะ
โอ้ย
<laughs> ก็ดีแท้
เดี๋ยวสิโดดน้ำอยู่จังไง
สมัยตะกี้เนาะ คือจังสมัยตะกี้บ่
โอ้ยแต่บรรยากาศ
อาบท่าน้ำมึงสิแหละสมัยตะกี้ ดีครับว่า
เย็นนี่ดีเลยพี่น้อง
มันเย็นแล้วเนาะ
เอาเบียร์มาเสียไปนี่คือเกี่ยวอ่ะ
เย็นครับ
หนาวโหมาเราดังไฟไป
ดังแล้วต้มน้ำกาแฟร้อนเลยตัวนี้
โอ้ยมันขึ้นนี่ว่าระเบิดสิตก
เป็นหยัง
ทางเกาหลีพุ่นนี่
แม่นบ่เป็นอิหยังอ่ะ
แม่น เว้ยว่ายิงเกาหลีใส่มุนซะล่ะ จะให้ไหม
<laughs> ใจให้บ่
จะให้เด้อ
ปัดตัว
มีทีบ่ตอบด้วย
เคยไปเห็นงานอยู่เกาหลีมันเถอะ
แม่น
โอ้ โอ้ยเบิ่งอันนี้นะข่านะพี่น้อง โอ้ย มื้อหลังสิพาอัปเดตข่าให้เบิ่งดอกครับในสวนพี่น้อง ข่านะอ้อมโคกอยู่ มีแต่ข่าครับอ้อมสวนผมอยู่นี่ พุ้นนะ ปลูกนะครับ ข่าเฮาปลูกทิ้งๆไว้นะครับ มันได้โดนนะครับ แม่นเฮาบ่ขุดให้มันอยู่จั่งซั่นแหละ มันก็ได้โดนนะครับ ข่า มันถืกฝนช่วงของหั้นแหล้ว นี่ บักอันกระทกรกอะพี่น้อง เนี่ย แตกยอดดีๆนะครับ ทั้งบักกระทกรก ทั้งบักแฟงนะครับ นี่กำลังขึ้นนะครับ นี่ บักกระทกรก ปลูกมั่วๆไปเลยนะครับ เนี่ย สุดยอดนะครับ นี่ เมื่อวานนี่ก็ใส่สายยางรดนะครับ นี่แหละ ให้มันขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็เอาแนวมาพันขึ้นนะครับ กระทกรกนะครับ ปลูกใส่นี่แหละครับ เพราะมันกินยอดได้พร้อมนะครับ กินหน่วยก็ได้ กินยอดก็ได้นะครับ บักกระทกรก ว่าซั่นว่า โอ้ ผักบุ้งขาว ผักบุ้งขาวกัด บ่าวนัดบ่เจ็บบอกผักบุ้งไปผัดว่ะ เฮาอาหารเช้าเฮาหยัง
โอ้ย ผักบุ้งยังได้ปลากินเบิดหรอ
นี่กำลังเป็นหยังกินมื้อเช้าเฮานี่ ทำอะไรกิน โอ้ย เบิ่งงาม งามนะครับ กำลังขึ้น กำลังขึ้น นี่ ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ เดี๋ยวเฮาก็ได้กินนะครับ บักกระทกรก ปลูกยักต้นบุญนี่ บักกระทกรก หลายต้น
หนาว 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 หนาว
นะครับ นี่แหละ มันถืกอากาศหนาว ผมก็มาเสียหญ้าให้มันเรื่อยนะครับ คือบ่ต้องรอมันครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันไปเองนะครับ นี่ เพีย มันกำลังขึ้นนะครับ เพีย จะขึ้นผิดทางไหมลูก ขึ้นเพีย ทางเสาเพีย เพีย นี่ครับ ไม่ต้องมีอะไรมากครับ แค่เน็บๆ ทิ้งๆไว้ก็ได้กินแล้ว ฝั่งพุ้นก็เป็นบักถั่วพู เดี๋ยวจะบักกระทกรกลงไปฝากมันไว้อีกอยู่นะครับ นี่กระทกรกกำลังแตก แตกยอดนะครับ กระทกรก พุ้นนะพี่น้อง มีแต่อาหารการกินนะครับ เบิ่ง หน้าสวนผมเบิ่งเอาโลด ไร่พืชได้เป็น 10 อย่างนะครับ นี่ ตั้งปีบอน บัว ผักบุ้ง ข่า ตะไคร้ ปะ สุดยอดนะครับ นั่นๆ เบิ่งบักพะยุงต้นนี้คราวเดียวนะเบิ่งนะ มันคือขึ้นเร็วคักแท้ พะยุงนี่นะเบิ่ง นี่นะ
โอ้ มันมีปุ๋ยตัว
เนาะ
มีน้ำออก ไม่มาสักให้มันตรง
คือมันคือขึ้นเร็วคักแท้นัด พะยุงต้นนี้นะ เนี่ยครับพี่น้อง คราวเดียวเป็นวะ วันเกียบว้าแล้วครับ ผมปลูก เพิ่งปลูกนะครับนี่ ปลูกทิ้งๆ เล่นๆ ไว้นะครับ พะยุงนะครับ
โอน
แล้วก็เอาต้นน้อยมันมาอนุบาลไว้อยู่ หลาย
ถ้าพี่น้องอยากให้ตรงเนาะ
หลายต้น
เอาไม้มาสักไว้ตัวพี่น้อง
ไปเอามาเบิ่ง ให้พี่น้องมาเบิ่งดู
เฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่ง
เออ ประตูบ่าวนัดบ่ธรรมดาเว้ย ผู้บ่าวเมียทิ้งไหม คือแน่นอนเถอะวะ
โอ้ย
<laughs> มีบ่ไหมอ่ะเอานั่นก็ได้ดอกนัด นั่นละเอามาให้พี่น้องเขาเบิ่ง มันนั่นมันใหญ่เร็วนะครับมันเป็นอหย่างบุญนี่ พยุงโตเร็วนะครับแต่ก็เอามาอนุบาลไว้อยู่หลายต้นเติบนะครับเดี๋ยวไปปลูกในป่าไม้นะครับ กับมูที่ว่ามันตายเขาก็ต้องปลูกทดแทนกันนะครับ เสียบไว้
อีก10 ปีข้างหน้า
บ่ต้อง10 ปีดอกบักกันพยุงกันนะ3 ปีนี่ก็คักพอแห้งแล้ว
ต้นละ200,000
โอ้มันตรงยังสี่อีหลี
แม่นมัดกับมัดแบบธรรมชาติเพราะว่าเวลาเขาใหญ่มันสิได้ขาดออกไปได้
เออ
อย่าไปเอาเสียกแบบ
เป็นที่ว่ามันมัน
แม่น เวลามันนั่นเขาก็สิตรงขึ้นไปเลยครับ
โอ้
ลำต้นของเฮาสิงามเลยบัดนี้
ข้าวเดียวพยุง
สมมุติว่าถ้ามันเป็นมูลค่าเฮาสิได้ราคาดีเด้
เมียน
พี่น้อง มันนี่ปุ๊บมันว่า
มันตรงนะ
มันตรงแม่น
งามเร็วอีหลีเด้
เห็นปะ
ต้นนี้มันคืองามเร็วกว่าหมู่แถวเปียก
โอ้มันเป็นโพ่นหม่องนี้เนาะ
เนาะ เนาะแม่นดู
โพ่นแล้วก็
แต่ว่าต้นอื่นกะเครื่องเดียวของเขานะครับแต่ว่าต้นนี้มันก็เปียกผมก็บ่ค่อยได้สังเกตนะครับ มีมื้อนี้เห็นเลยนี่งาม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แจ๋ว นี่ครับกระทกโลกปที่กระทกโลกกะที่ได้กินนะครับนี่ ยอดเบิ่งกำลัง แทงยอด แล้วก็เดี๋ยวสิปลูกอีกอยู่นะครับนี่ สิปลูกอีกอยู่เพราะว่า ได้มาหลายต้นเติมนะครับ เพิ่นให้มานะครับนี่ครับเพิ่นให้มานะครับพี่น้อง กระทกโลกกำลังงามนะครับ จ้ะ ที่สำคัญอากาศดีครับดีหลี ไปหากินกาแฟปะ หากินกาแฟครับพี่น้อง
ผู้ใดส่งมาให้
นี่ครับที่สำคัญได้ ตายางมาใหม่นะพี่น้องเอาไปทาน หดหอมนะครับหอมแห่งซุ่มเท่าไรมันแห่งงามเท่านั้นนะครับหอมเนี่ย ถ้าหดสปริงเกอร์มันก็บ่ปานใดนะครับถูกเฮาหดสายยางบ่ได้นะครับนี่1 นิ้วนะครับอายุการใช้งานโดนแล้วก็ข้อดีของเขาคือมันบ่พับนะครับ มันบ่พับนะครับมันสิโค้งนะครับน้ำเขาก็สิได้ไหลสะดวกบางคนที่ว่าเขาใส่สายยางที่ว่า หมูที่เป็นสีขาวนะครับพี่น้องมันสิพับเลยเวลาเขาปล่อยน้ำมาแล้วมันสิพับน้ำบ่ไหลอันนี้มันบ่พับนะครับนี่คือน้ำมันสิไหลดีนะครับมันสิวนของมันเองดอกนะพี่น้องถ้าเรียกใส่นะครับให้เรียกใส่สายยางสีนี้นะครับเด้อเพราะว่าผมเห็นเกษตรกรไปซื้อหลายหลายคนมันใส่สีขาวนะครับแล้วมันพับเด้พี่น้องถ้าเขาใส่สียาวๆ แล้วเขาดึงแห้งๆเสียมันสิพับแต่ว่าอันนี้บ่แม่นนะครับนี่มันสิโค้งสิเลยครับนี่มันสิโค้งให้น้ำเขาไหลอย่างดี เนี่ยคือข้อแนะนำนะครับความรู้อีกชนิดหนึ่งนะครับเขาสิบ่ได้เสียเงินทิ้งๆไปกับสายยางที่ว่ามันบ่มีคุณภาพแต่ว่าถ้าเขาใส่สายยางมื้อนี้นะมันสิดีนะครับนี่มันสิโค้งให้เขาเลยนะครับนี่ ถึกแดดก็บ่เป็นหยังครับถึกแดดก็ไม่เป็นไรนะครับ บ่มีแข็งนะครับนี่ผมก็ที่เอามาเสริมอีกจักเส้นหนึ่งนะครับเส้นละ50 เมตรนะครับ คือเวลาเฮามันแรงนะพี่น้องเราต้นไม้เฮามันหลายจังซี่เฮาหญ้าเฮาเอาหดเอาเลยนะครับเฮายืนหดเอาเลย มันค่อยสิซุ่มนะครับ ซุ่มชื่นดีนะครับ แม่นบ่บ่าวนัด
แต่สายน้ำหยดมันช้า
แม่นมันซ่า
บางครั้งเขามีเวลาจำกัดเขาอยากทันใจเนาะ
เขาอยากทันใจนะครับเขาแป๊บเดียวนะครับนี่สายยางระดับ1 นิ้วนี่หดระยะ100 เมตรนี่ บ่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับคือซุ่มเบิดเลยนะครับนี่ ลองพี่น้องลองเบิ่งเด้อเขาเนี่ยเมื่อวานผมหดแป๊บเดียวซุ่มเบิดเลยนะครับนี่ ลดไปแป๊บเดียวบ่ถึง10 นาทีนะครับเพราะว่าน้ำเขาแห้งเนาะพี่น้อง เพราะคือผมเอาน้ำบาดาลลดเลยนะครับแป๊บเดียวนะครับซุ่มตลอดข้างเลยนะครับ แล้วต้นไม้เขาก็ดีเขียวดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายน้ำหยดมันโดนนะครับ ผมหดแป๊บเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวสิเอามาเสริมกันอีกจักเส้นนะครับ นี่ก็เป็นข้อ แนะนำดีๆนะครับให้เกษตรกรเลือกใช้นะครับซื้อสายยางสีน้ำเงินนะครับ ไปซื้อนำดูโฮมนี่มันค่อยถือเลยพี่น้องเด้อ เนี่ย มันแรงมันแห้งคลอจังซี่ถ้าสายน้ำหยดมันบ่ทันกินหรอกครับพี่น้องถ้ามันช่วงมันแรงเขาใส่สายยางพวกนี้แต่ว่ายาวจัก50 เมตรแล้วเขาเฮ็ดวาล์วปิดเปิดไว้ เป็นจุดเป็นจุดนะครับนี่เขาดึงสายยางมานี่ของผมมีเบิดนะครับนี่ ถ้าผมสิหดส้นนี่ผมก็มาเสียบนี่เลยนะครับนี่ดึงสายยางมานี่ ผมมีนะครับมีตลอด เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็มาเสียบเลยนะครับนี่ เสียบปุ๊บผมก็ลดได้เลยครับนี่ เสียบนี่ครับเสียบเข้านี้ฝั่งนี้ก็เสียบแต่ว่าหม่องนี้บ่นั่นหรอกครับเสียบเข้านี้ปุ๊บ แล้วเขาก็ดึงสายยางลดไปน้ำข้างๆเลยนะครับนี่ ลดไปเลยครับเนี่ยมันแห้งคลออยู่ในช่วง ที่ได้มาลดทั้งนี้นะครับดึงสายยางมา เนี่ย บ่ได้ดึงดอกเจ้าว่าสิเอามาเสริมกันอีกเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอามาเสริมกันอีก สัก50 เมตรนะครับ คือฝั่งนั้นก็เอาไว้ฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งนี้ก็เอามา เพราะว่ามันมีหลายจุดนะครับของผมเห็นไว้แต่ว่าก็สิเอามาเสียบตรงกลางนะครับ เนี่ย พวกนี้มันเริ่มแห้งนะพี่น้องเนี่ย เขาก็เสียมาเสริมเนี่ยแถวมูนี่ก็มีวาล์วแบบว่างหันนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขามาเบิ่งนะครับ วาล์วแบบกันว่างหันนี่ นี่ก็ปลูกทั่วแล้วนะครับ รถทั้งทั่วได้พร้อมนะครับ เอาไว้จุดกลางๆนี่ มันที่มีอีกนะครับของผม มีแทบตลอดแนวนี่ครับนี่อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่เด้ นี่คือเสียบสายยางไว้หม่องนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็สิรถไปหอดสุดป่าไผ่ได้เลยนะครับถ้าเป็น50 เมตรนะครับ รถไปทางพุ่นนะครับเขาคนโตเขาก็ยืนอยู่ตรงกลางกันเนาะแล้วเขาก็ดึง เขาก็ลดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าว่าเขายานมันดึงหนักเขาก็ไปลดมาจากทางไกลก่อนนะครับเขาดึงไปซูดก่อนนะครับแล้วเขาก็ดึงย้อนมาพี่นะครับกลับมาหานะครับนี่ เขาถ้าเขาอยากมันหนักหนักหนักน้ำเขาดึงมันไปมันหนักกันว่าเขาดึงกลับมันค่อยจะบ่หนักนะครับเขาก็ ไปพุ่นละไปลดมาแต่ไกลๆก่อนนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาหาตรงวาล์วมันนะครับนี่ ผมก็สิใส่ระบบนี้นะครับเพราะว่ามันแรงเขาสิใส่สายน้ำหยด มันบ่ทันกินหรอกครับ ต้นไม้เขากำลังขึ้นนะครับ แล้วมันแล้งนะครับ นี่ครับ คือก่อนเข้าหน้าแล้งนะครับเขาก็ สอนกันนะครับ บอกวิธีกันนะครับ เพราะว่ามันสิเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ต้นไม้ต้นไหลเขาต้องการความชุ่มชื้นมากๆ ถ้าเขาใส่สายน้ำยกน้ำหยดมันอาจจะบ่ทันกินนะครับ หรือว่าถ้าเขาบ่มีเวลาเขาก็เสริมนะครับ เพราะมีหลายระบบนะครับบ่แม่นเฉพาะ นี่ครับคือสาย PE ก็มีนะครับทั้งสองฝั่งนี่แหละ รดน้ำสาย PE ไปน้ำพร้อมก็ได้นะครับรดตัวนี้ไปน้ำพร้อมก็ได้นะครับ ได้ตลอดนะครับพี่น้อง หลายอย่าง นะครับ ปลาผักหวานก็เริ่มหกแล้วนะครับแป๊บเดียวลกลกลกเอา มันซุ่มแห้งนะครับ ก็จะได้มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าแปลนเดือดนะครับผักหวานก็ได้กินเรื่อยนะครับ แล้วก็ต้นไม้ต้นไหลกำลังขึ้นนะครับผักหวานผมก็เต็มนะครับ ทั้งผักหวานก็เจียวขึ้นเต็มนะครับ ปีนี้ขาบักขามเทศบักขามเปียคือจะได้กินน้อยอยู่นะครับพี่น้องปีนี้ เบิ่งทรงแล้ว ต้นกำลังงามนะครับ กำลังออก ครับปีนี้คงว่าจะได้กินแท้ละผมว่าผักหวานก็ได้กินแล้วนะครับ กินจน บ่ไปลิ บ่กินแล้วนะครับพุ่นนะ กำลังปงเต็มอยู่นะครับทั้งพุ่นผักหวานผม มูลน้อยๆกำลังขึ้นนะครับมูลน้อยๆกำลังขึ้นนะครับ เป็นโอ้หลายต้นนะครับ เฉพาะผักหวาน ผักคาอีกหลายนะครับ เป็นป่าไปเลย นี่ก็จะเป็นบักทั่วปลูกบักทั่วพุ่มครับ ทั่วพุ่มนี่ก็จะเอาสายยางรดเอานะครับเอาสายยางมาไว้นี่ผมก็จะเอาสายยางหดเอานะครับ หดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นี่ครับ บ่กลับไปกลับมาเขาก็ลดตรงเขายืนตรงกลางแล้วเขาก็ลดไปไกลๆนะครับย่างไปรอบเดียวเลยนะครับ สบายนะครับ ใส่สายน้ำหยดก็ได้นะครับแล้วแต่เขาเรียกใส่นะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าดีแห้งครับบรรยากาศยามเช้าดีครับ ดีอีหลีหนาวพร้อมนะครับลงน้ำบ่ได้ดอกซัก แท้ๆนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็มาแนะนำนะครับหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเฮา นะครับก่อนสิเข้าหน้าแล้งนะครับก็เตรียมพร้อม รับมือกับ ไอ้ หน้าแล้งนะครับ เตรียม ระบบน้ำให้ดีนะครับก่อนที่เข้าหน้าแล้งนะครับเราต้องเตรียมเลยพี่น้องบ่เตรียมบ่ได้เด้ เตรียมเข้าหน้าแล้งเราก็ต้องนะครับเบิ่งท่อเบิ่งหยังที่เรา บ่ได้ใช้งานมาโดนเติบนะครับในช่วงหน้าฝนคือของผมเนี่ยครับ ช่วงหน้าฝนผมก็บ่ค่อยได้ใช้ เลยล่ะบ่ได้ใช้เลยโซลาร์เซลล์ก็บ่ได้ใช้แต่ว่านี่ครับมันเริ่มแล้งมาแล้วเราก็ต้องเตรียมนะครับต้องเบิ่งระบบน้ำนะครับเบิ่งท่อมันขาดแต่ว่าขาดแท้แน่นอนครับท่อหลายเส้นขาดหลายท่อแตกนะครับเนี่ย เราต้องไล่เบิ่งนะครับต้องเปิดน้ำแล้วก็ไล่เบิ่งนะครับว่าหม่องใดมันแตกมันขาดนะครับต้องเช็ค <laughs> ก่อนใช้งานนะครับ ก่อนที่เข้าหน้าแล้งคือต้นพืชเราต้อง พึบนะครับผมก็จะใส่สายยางนะครับ ทั้งสายยางทั้งสาย PE นะครับสาย PE ผมก็แตกก็ขาดหลายนะครับซื้อแนวมาเตรียมไปแต่ต่อแล้วนะครับเป็นขอต่อสาย PE นะครับผมเตรียมไปเบิดแล้วนะครับ แล้วก็สายยางก็จะเอามาเสริมอีก1เส้นนะครับเส้นหนึ่งมันประมาณ 1,000 บาทครับ50เส้น50 เมตร1นิ้วนะครับ ไปซื้อดูโฮมอาจจะได้ถือกว่านี้แต่ว่าผมบ่มีเวลาไปผมซื้อในตลาดนะครับพี่น้อง ครับผมสำหรับมื้อนี้ครับเดี๋ยวจะไว้สำหรับผมสวัสดีครับ